เชื้อเพลิงแล้วแต่ไฟมันก็ยังลุกอยู่ลุกลุกลง น้ำเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมฮะน้ำเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองทำให้การเกิดการลุกไหม้ได้ขนาดนั้นนะฮะ ถ้าเป็นในบ้านเราเป็นไงครับ อันตรายครับว่า ด้วยเห็นไหมลูกไฟที่มันโดนไฟเป็นไงครับ มันอยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ยมันก็ ได้แต่ถ้าอยู่ในบ้านเราขึ้นไฟเป็นไงครับมันติดมันก็จะม้วนลงล่างเข้าสู่วิธีการดับที่ถูกวิธีหนึ่งทำให้มันอับอากาศนะครับวิธีการทำให้อับอากาศใช้ผ้านะผ้า ปิด ใช้ขวดน้ำแล้วก็ผ้าปกคลุมนี้การเรียบร้อยแล้ว ใช้อุปกรณ์เลยนะครับอุปกรณ์ในการดับเพลิงวันนี้เรามีแต่เฉพาะถังเคมีดับเพลิง นะอย่างที่คุณเจตอธิบายให้ฟังแล้วนะครับถังเคมีดับเพลิง ประสิทธิภาพนะครับในการฉีดของมัน 4 ถึง 6 เมตรเราสามารถฉีดได้เลยไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆเชื้อเพลิงที่มันเกิดนะไม่ต้องเข้าไปใกล้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการจะฉีดเคมี ต้องดูนะฮะให้เห็นต้นเพลิงก่อนค่อยฉีดถ้าไม่เห็นต้นเพลิงเห็นแต่กลุ่มควันอย่างเดียวไปฉีดปุ๊บนะครับมันจะเสียโอกาสเสียโอกาสยังไงเมื่อเราฉีดออกไปแล้วผงที่มันพ่นออกไปมันจะฟุ้งกระจายไปทั่วทีนี้มันจะบดบังทัศนียภาพในการมองเห็นของเราล่ะถ้ายิ่งเป็นในห้องด้วยยิ่งทำให้เราไม่สามารถมองเห็นต้นกำเนิดของเพลิงได้เพราะนั้นแล้วนะครับให้เห็นต้นเพลิงให้ชัดก่อนแล้วเราค่อยฉีดระยะการฉีดของมันนะครับไม่เกินเต็มที่นะไม่เกิน20วิเท่านั้น นะแต่ละถังนะครับไม่เกิน20วิเนี่ยกดปื๊ดไปเลยยาวๆไม่เกิน20วิหมดแล้วนะครับหมดแล้วเพราะนั้นแล้วการฉีดท่านต้องแม่นยำจริงๆฉีดหนึ่งครั้งมันไม่ดับไฟมันก็จะย้อนกลับมาเท่าเดิมแล้วก็จะเพิ่มขนาดขึ้นไปอีก ส่วนอุปกรณ์ของเราประสิทธิภาพมันจะหดลงมันจะด้อยลงนะเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งถังเนี่ยนะฮะเราต้องให้แม่นเราต้องให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดอย่าฉีดลักษณะเดินเข้าไปฉีดปื๊ด นะครับแล้วก็หยุดฉีดปื๊ดแล้วก็หยุดนะลักษณะการฉีดเข้าไปปุ๊บเจอปุ๊บฉีดเลยปื๊ดสายหัวฉีดนะครับตัดไปยังฐานของไฟ นะครับฐานของไฟก็คือที่ถาดเดี๋ยวมันจะมีไฟแก๊สพ่นออกมา นั่นขนาดใกล้จะหมดแล้วนะก็ยังอยู่เห็นไหมครับเนี่ยยังมีอยู่ ฉีดเข้าไปตรงนั้นนะครับอย่าฉีดเข้าไปที่เปลวไฟ นะเปลวไฟเห็นไหมครับนั่นน่ะที่มันลุกขึ้นไปตรงนั้นนะเขาเรียกว่าเปลวไฟ ถ้าฉีดเข้าไปตรงนั้นนะครับถังมันก็หมด แต่ถ้าฉีดเข้าไปที่ต้นเพลิงนิดเดียวเท่านั้นเองนะเขาเรียกว่าตัดองค์ประกอบของไฟเช่นเดียวกับที่ผมเอาน้ำไป ราดบนหัวแก๊สนั่นแหละนะลักษณะแบบเดียวกันนะฮะข้อดีของมันก็มีเยอะนะครับผมก็มีข้อเสียมันก็มี ใช้ในที่โล่งแจ้งลักษณะแบบนี้ใช้ดีแต่ถ้าไปใช้ที่มันมีเครื่องอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์เจ๊งหมดนะเจ๊งหมดนะครับอ่ะโอเค ใส่ท่อป่ะไม่ได้ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่นะ ลักษณะการฉีดนะครับลักษณะการเข้านะฮะดูทิศทางลมให้ดีเข้าเหนือลมอย่าไปเข้าใต้ลมถ้าเข้าใต้ลมถ้าฉีดพวกผงเคมีมันก็จะปลิวเข้าหาท่านนะฮะ4 ถึง 6 เมตรได้ระยะดูทิศทางลมให้ดีนะครับเข้าไปนะ กดสายหรือกดสลักก่อนแล้วแต่ความสะดวกของพวกท่านนะครับกดออกไป
กดก่อน
สองอย่างเนี่ยท่านจะเลือกกดอะไรก่อนก็ได้นะผมไม่เน้น
ถือมันก็จะได้ ฉีดพ่นไว้
ออกได้แล้วปุ๊บเข้าไปถึงลักษณะแบบนี้ถ้า
มันจะได้สายขาวไง
ลมมันอยู่ลักษณะแบบนี้ เราเข้า ทางที่เหนือลมนะอย่างเงี้ยลมมันไม่มาเท่าไหร่เราก็สามารถเข้าแบบนี้ได้เข้าไปนะครับ4 ถึง 6 เมตรเนี่ยประมาณนี้ นะฉีดเข้าไปที่ฐานของไฟ
นะวิธี
พอมันไม่ดับเลยเข้าไป
จะเป็นวิธี เป็นมายาหลอกลวงก็ไร้ผล
เห็นไหมครับเมื่อ
ความมั่งมีสีสุขหรือล้น
ดับแล้ว ค่อยๆถอยกลับมา
เรื่องยากจนผู้ดีไม่มีแล้ว
ค่อยๆถอยกลับมาพร้อมที่จะเข้า ยืน
เสียทั้งสิ้นนินทาการประจาน
เข้าห่างจากไม่ดับ แล้วก็สาย
หรือของหวานนกไหว้ให้นกแก้ว
อ่ะ ใครจะฉีดคนแรกครับ
เป็น
ว้า
สงสัยในทางทางเราแล้ว
เอามาเลยดับไฟสายครับมา ยัง
เหตุที่เป็นเทวดา
พี่ต้าไปครับ แรงดันอาจจะอ่อนนิดนึง
ไม่ต้องการ
เดี๋ยวป้าแป๊บจะราดน้ำมันป่ะ
ในที่เคยทำมา
เอาราดน้ำมันนะขออีกหนึ่งคนคอยช่วยฝาผมหน่อยอาจจะเอาไม่
นานัก โลกที่เคยทำเขา
ไปรอด้วยกันไปแล้วกัน
เฝ้าสงสาร
เรียบร้อย
ครั้งเคยหวานครั้งหลัง
ร้อน
ที่เนา นาน สถานที่ดีไม่มีเลย เมื่อสว่างอย่างไรเขาไม่รู้ แต่ตอบหรือผลโทษไม่หายไปสิ้น อนิจจังสังขารา
ดับมาดับสักทีดิ ร้อน
เป็นนาดิน คือแผ่นดิน ตกหน้า ฝ่าเท้าเรา ที่จะได้ยอมความเป็นทั้งหลายกำลังมาร่วมงาน ฌาปนกิจศพ
อย่าเหยียบน้ำมันอย่าเหยียบน้ำมันอย่าเหยียบน้ำมัน
นายวรพลชินพันธ์ หรือว่าจ่าเจมส์ชินพันธ์ หรือเสร็จจบปีตอนนี้ก็เวียนรอบเมรุครบ3 รอบแล้ว ก็เป็นภาษาโบราณการวนหรือว่าเวียนภาษาบาลีเรียกว่าวัฏฏะวัฏฏะที่สามหรือกิเลสวัฏฏะวนคือกิเลส แล้วก็ วิบากวัฏฏะวนคือวิบากเกิดจากการกระทำด้วยกายวาจาใจของเรา ที่ทำความผิด ที่ก็เวียนว่ายตายเกิด เริ่มต้นไม่ได้ เรื่องราวไม่เจอ โบราณปาจีวลีมาก โอมยาติกายาเที่ยวเย็น บริเวณน้ำใจของเราเราลังเงิน เป็นเราก็ต้องเรา
พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์ที่ยอมใยความผูกพัน ส่งความสุขความฝันด้วยความเต็มใจ พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์เทคโนโลยีก้าวไกล อยู่แห่งไหน จะไปถึง สุดขอบฟ้าเราจะเชื่อมโยงไป เพื่อไทยทุกคน ปลายทางบางครั้งก็คือต้นทางหมุนเวียนผันเปลี่ยนเรื่อยไป ใครจะรู้ไม่อาจแน่นอน แน่นอนในความเป็นจริงที่เรารู้ ในวันนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อไร ต้นสายปลายทางรู้ยืนยง พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์ที่ยอมใยความผูกพัน ส่งความสุขความฝันด้วยความเต็มใจ พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์เทคโนโลยีก้าวไกล อยู่แห่งไหน จะไปถึง สุดขอบฟ้าเราจะเชื่อมโยงไป เพื่อไทยทุกคน พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์ที่ยอมใยความผูกพัน ส่งความสุขความฝันด้วยความเต็มใจ พวกเราคือไปรษณีย์คือไปรษณีย์เทคโนโลยีก้าวไกล อยู่แห่งไหน จะไปถึง สุดขอบฟ้าเราจะเชื่อมโยงไป เพื่อไทยทุกคน
ช่องน้องใหม่มา ขอกำลังใจ จะทำให้ดีที่สุด ฝากช่วยกดแชร์ โอ้คนเคยพายเรือ ให้มองและมาชม สนุกและมีเฮ ขอกำลังใจ ช่องนี้มีเรื่องราว ชวนให้